เมียตัวแทน ตอนที่สี่ กลางดึกคืนนี้ คุณมีนากับสามีไปค้างบ้านพี่สาวในตัวจังหวัด สำเภาเกิดปวดท้องกระทันหันจนนางร้องไห้คร่ำครวญออกมา ป้า เป็นอะไรมากไหม หนูอันพาไปหาหมอไหม อัญชันใช้สายตามองนาฬิกาที่บอกเวลาเกือบเที่ยงคืน แต่มันจำเป็นก็คงต้องไปโรงพยาบาล โอ้ ปวดเหลือเกิน ไม่ต้องไปหาหมอหรอก มันดึกแล้ว ขับรถขับราลำบาก นางสำเภาเอามือกุมท้องไว้เพราะความเจ็บปวด ไม่เป็นไร ไปโรงพยาบาลดีกว่า หนูอันพาไปเอง ป้าไม่ต้องเกรงใจ อัญชันเห็นอาการของคนเจ็บที่หน้านิ้วคิ้วขมวดอย่างเจ็บปวด ก็รีบพยุงนางไปที่รถ นางสำเภาจำใจเดินไปด้วย เพราะเจ็บปวดจนเกินจะทน โรงพยาบาล หลังจากรถจอดหน้าโรงพยาบาล สำเภาก็ถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน หมอช่วยเธออย่างเต็มความสามารถ ฉีดยาสองเข็มแล้วรอดูอาการก่อนนะคะ พยาบาลบอกอัญชันเพราะคิดว่าเป็นญาติคนไข้ ต้องนอนโรงพยาบาลไหมคะ เธอมองนาฬิกาเป็นเวลาตีสองเกือบตีสามแล้ว หากต้องนอนโรงพยาบาลจะได้หามุมเพื่อพักสายตา นอนรอดูอาการก่อนสักพักนะคะ คนเจ็บไม่เป็นอะไรมาก แค่ฉีดยาอีกเข็มอาการก็น่าจะดีขึ้น โชคดีที่มาถึงมือหมอเร็ว อาการเลยไม่หนักมาก เมื่อได้ยินอย่างนั้น อัญชันจึงทำเพียงนั่งรอเวลาอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน จนหมอแน่ใจในอาการคนป่วยก็ให้กลับบ้านได้ ซึ่งเป็นเวลาเกือบเช้า อัญชันขับรถพานางสำเภากลับมาที่บ้าน และพานางไปนอนพักผ่อนที่ห้องพัก แล้วกลับไปที่ห้องครัว โดยอัญชันทำข้าวต้มข้าวไข่เค็ม ไข่เจียวมาให้เธอ กลิ่นหอมแตะจมูกคนเจ็บ ป้าสำเภากินยาก่อนอาหารแล้วกินข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวหนูอันมาเก็บจานชามเอง เธอวางชามข้าวกับยาไว้ที่โต๊ะตัวเล็ก ที่เธอยกมาไว้ให้นางสำเภานั่งกินข้าว ก่อนจะปิดประตูอย่างเบามือแล้วเดินจากไป นางสำเภามองตามแผ่นหลังอัญชันไปจนลับตา ก่อนจะมองมาที่อาหารที่โต๊ะด้วยสายตาที่อ่านยาก บนโต๊ะอาหาร ตั้งแต่อัญชันมาอยู่ที่นี่ในฐานะลูกสะใภ้ เธอตื่นก่อนแม่สามีทุกวัน จัดอาหารเช้าไว้รอทุกคนมากิน หนูอันทำให้แม่สบาย ไม่ต้องตื่นแต่เช้า เดินมาที่โต๊ะอาหารทุกอย่างพร้อมกินได้เลย อย่างนี้สิแม่ศรีเรือนตัวจริง แม่สามีเอ่ยชมลูกสะใภ้ แล้วสำเภาเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าเมื่อคืนไปโรงพยาบาลกลางดึกไม่ใช่หรือ นางมีนามองหาแม่บ้านที่เป็นเสมือนญาติสนิทที่ปกติจะต้องมาอยู่ใกล้ๆเวลานางกับสามีทานข้าว ป้าสำเภาไม่เป็นอะไรมากค่ะ หมอให้ยาฆ่าเชื้อนอนพักผ่อนสักสองสามวัน อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้ต้องกินอาหารอ่อนๆไปก่อน อัญชันเอ่ยรายงานแม่สามี แม่ขอบใจหนูอันมากเลยนะ เป็นธุระให้แม่ทุกอย่าง ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี โชคดีของนายสิงห์ที่ได้หนูอันเป็นเมีย หญิงสาวยิ้มอย่างเอียงอาย ส่วนสำเภาน่ะไม่มีอะไรหรอก แค่รักในสิงห์มาก ใครทำให้นายมันเสียใจสำเภามันจะโกรธด้วย แต่เดี๋ยวมันก็จะเข้าใจเอง อย่าไปถือสามันเลยนะลูก นางมีนาบอกอัญชันเพราะเห็นว่าบางครั้งสำเภาก็ทำกิริยาไม่ดีใส่อัญชัน นางกลัวอัญชันคิดมาก ไอ้สิงห์มันหายหัวไปเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง งานที่ไร่ก็มากมาย โมกคนเดียวจะทำไม่ไหว เดี๋ยวจะต้องโทรไปจัดการสักหน่อยแล้ว ไม่ไหวแบบนี้ เสียงคนเป็นพ่อบ่นลูกชายยืดยาวอย่างไม่พอใจในพฤติกรรมของสิงหราช ลูกเสร็จธุระคงกลับมาเองละค่ะ คุณมีนาบอกกับสามี และเหมือนเพิ่งนึกอะไรบางอย่างออกมาได้จึงหันมาทางลูกสะใภ้ หนูอัน แม่จะพาพ่อไปผ่าตัดกระดูกหลังของคุณพ่อ หมอนัดไว้วันจันทร์หน้า หนูอันอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมลูก หรืออยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่ไหม แต่แม่อยากให้อยู่ที่นี่มากกว่านะ แม่ห่วงบ้าน ถ้าหนูอยู่ดูแลให้แม่ก็หมดห่วง นางมีนาเอ่ยอย่างสับสน ห่วงลูกสะใภ้ก็ห่วง ห่วงบ้านก็ห่วง อันอยู่ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไปหรอกนะคะ หญิงสาวยิ้มกว้างอย่างเปิดเผย อย่างนั้นพ่อกับแม่ก็สบายใจ จะไปผ่าตัดก็อดเป็นห่วงหนูไม่ได้ กลัวอยู่ไม่ได้ หลังจากนั่งคุยกันสักพัก คุณมีนาก็พาสามีไปพักผ่อนข้างบน อัญชันกำลังตัดแต่งกิ่งดอกกุหลาบอยู่ในสวนกับจ้อย เด็กหนุ่มที่มาช่วยเหลืองานเธอ สำเภาถือแก้วน้ำส้มมาให้หญิงสาว ดื่มน้ำส้มเย็นๆค่ะ ดื่มแก้กระหายคลายร้อน นางสำเภาส่งน้ำให้อัญชัน ซึ่งเธอก็ยกมือไหว้ก่อนจะรับมาถือเอาไว้ แล้วของผมมีด้วยหรือเปล่าน้ำส้มแบบนี้ จ้อยหันมายักคิ้วให้สำเภา ข้าไม่รู้ว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย เลยไม่ได้เตรียมมาเผื่อ นางสำเภาบอก เด็กชายแกล้งทำหน้าสลดเล็กน้อย ไม่เป็นไรจ้อยเราแบ่งกันดื่มก็ได้ ของเยอะแยะพี่กินคนเดียวไม่หมดหรอก อัญชันหันรีหันขวางมองหาแก้วเพื่อแบ่งน้ำส้มให้จ้อย
พี่อันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วอย่าใจดีอีกต่างหากพี่เป็นคนหรือนางฟ้ากันแน่อะ
จากหน้าหงอยกลายเป็นยิ้มแฉ่งและเอ่ยแซวทันที
เอ็งลามไปขี้กากเชียวนะไอ้จ้อยได้คืบจะเอาศอกให้มันได้อย่างนี้สิ
นางสำเภาต่อว่าจ้อยกลับทันทีส่วนจ้อยก็ไม่น้อยหน้าแลบลิ้นปลิ้นตาใส่นางสำเภาและก่อนที่สงครามน้ำลายจะเริ่มขึ้น หนูอันขอบคุณป้าสำเภามากเลยนะคะสำหรับน้ำส้มเย็นๆ อร่อยๆแบบนี้มันเหมาะกับอากาศร้อนๆมากเลย ดื่มแล้วชื่นใจที่สุด คนแก่ยิ้มแก้มหุบไม่ลงเมื่อถูกชมซึ่งซึ่งหน้า
<laughs> ไม่รู้ว่าป้าสำเภาก็บ้ายอเหมือนกันเขาชมนิดชมหน่อยหน้าบานเชียวนะป้า
เป็นจ้อยที่หัวเราะขึ้นเมื่อเห็นนางสำเภายิ้ม
เอ็งไม่ต้องกงต้องกินมันแล้วเอามานี่ข้าจะสาดทิ้งให้หมากินดีกว่า เอ็งมันปากดีเห่าใส่ข้าอยู่เรื่อย เรื่องอะไรจะเอาไปทิ้งแก้วนี้คุณอันให้ผมมานะป้า
จ้อยกอดแก้วน้ำไว้ในอกแล้ววิ่งหนี หญิงสูงวัยวิ่งไล่เด็กหนุ่มพร้อมเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วทำให้คุณมีนาที่อยู่ในบ้านอดหันมาแอบมองไม่ได้
หนูอันทำให้บ้านเรามีชีวิตชีวามีเสียงหัวเราะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
คุณมีนาเอ่ยเบาๆคนเดียวและยิ้มไปกับภาพที่เห็น
คุณมองอะไรอยู่เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สินธุเดินมายืนข้างๆภรรยาและมองตามที่ภรรยามองอยู่
ยายอันกับสำเภากลายมาเป็นพรรคพวกเดียวกันแล้ว ในสิงห์กลับมาครั้งนี้ลำบากแน่ๆเลย <laughs>
คุณสินธุหัวเราะกับภาพที่เห็น ปกติสำเภาจะเข้าข้างสิงหราชทุกเรื่องไม่ว่าจะถูกหรือผิด แต่คราวนี้ลูกชายเขามีคู่แข่งซะแล้ว กลางดึกเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น อัญชันเอื้อมมือไปหยิบมาดู นายสิงห์ทำไมโทรมาดึกๆดื่นๆแบบนี้ เธอคิดในใจ สวัสดีค่ะนายสิงห์มีธุระอะไรหรือเปล่าคะโทรมาซะดึกเชียว อัญชันถามออกไป คนในสายตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ้อแอเหมือนคนเมา
เธอรู้เห็นเป็นใจกับพี่สาวเธอที่หนีงานแต่งครั้งนี้ใช่ไหม
คำถามที่จี้ใจดำของหญิงสาวถูกส่งออกมาจากคนเมา หนูอันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นค่ะนายสิงห์ หญิงสาวบอกความจริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เธอพอรู้อยู่บ้าง
ชอบโกหกหลอกลวงทั้งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวเธอหรือว่าตัวเธอ ทำไม มีอะไรไม่ยอมบอกฉันตรงๆ เห็นฉันเป็นคนโง่เป็นควายหรือยังไง พ่อแม่ฉันอีก พวกหล่อนนี่มัน
เสียงของสิงหราชเงียบไปแต่ทว่า คุณสิงห์คะมาอาบน้ำด้วยกันดีกว่านะคะ เสียงหญิงสาวตะโกนเรียกหาทำให้ชายหนุ่มวางสายลง นายสิงห์ฟังหนูอันก่อน อัญชันพูดยังไม่ทันจบเขาก็ตัดสายไป ที่ทุกคนเป็นห่วงนายที่แท้นายก็ไปมีความสุขที่กรุงเทพต่างหาก เธอพูดกับตนเองก่อนจะล้มตัวลงนอนในที่ของตัวเองที่เธอปูที่นอนเล็กๆนอนอยู่มุมหนึ่งของห้อง ตีห้าของวันใหม่ มันเป็นวันที่มีนาและสินธุต้องเดินทางเข้ากรุงเทพให้ผ่าตัดตามที่หมอนัดผ่าตัดสินธุ
หนูอันไม่ต้องป้าช่วยดีกว่าหนูอันไปดูคุณมีนากับนายสินธุเถอะเตรียมข้าวของเรียบร้อยหรือยัง ไปอยู่หลายเดือนด้วย
นางสำเภาดึงของที่เตรียมอาหารออกจากมืออัญชันพร้อมกับตั้งท่าจะดันเธอออกจากห้องครัวแต่อัญชันทำเพียงยิ้มหวานๆให้นางและเอ่ยบอก ไม่เป็นไรค่ะป้าสำเภา พวกเราช่วยกันทำอาหารเช้าและจัดโต๊ะอาหารให้เสร็จก่อนก็ได้ ป้าเพิ่งจะหายป่วยใหม่ๆด้วยน่าจะพักผ่อนให้หายดีก่อน
ป้าไม่เป็นอะไรแล้วแข็งแรงขึ้นด้วยถ้าไม่ได้หนูอันพาไปส่งโรงพยาบาลและดูแล ป้าคงเจ็บหนักไปแล้ว
ความซาบซึ้งในใจเกิดขึ้นกับนางสำเภาคุณมีนาเดินเข้ามาตามเสียงพูดคุย
สองสาวคุยอะไรกันกระหนุ่งกระหนิงเชียวจ๊ะ แหมคุณมีนาก็คุยกันเรื่องทั่วไปละค่ะ ว่าแต่คุณเก็บเสื้อผ้าของใช้ครบแล้วเหรอคะ
นางสำเภาถามคนเป็นนายออกไปพร้อมกับทำกับข้าวไปด้วย
หนูอันก็ช่วยจัดเตรียมตรวจดูความเรียบร้อยครั้งสุดท้ายแล้วล่ะจ้า
มองลูกสะใภ้ที่จัดวางช้อนชามแก้วน้ำอยู่อย่างเอ็นดู เช้านี้ข้าวต้มนะคะ ป้าสำเภาลุกมาทำแต่เช้ามืดเลย แค่ได้กลิ่นโชยมาก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยมากๆเลย อัญชันเอ่ยกับแม่สามีโดยยกความดีความชอบให้แม่บ้านเก่าแก่จนคนทำยิ้มไม่หุบที่ได้รับคำชม
หนูอันก็พูดเกินไป แค่อาหารพื้นๆเท่านั้น ป้าอยากทำอาหารอร่อยๆอีกหลายอย่าง เอาไว้ให้หนูอันกินนะคะ
นางสำเภาเอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ขอบคุณค่ะ ขอหนูอันเป็นลูกศิษย์ด้วยคนได้ไหมคะป้าสำเภา หนูอันอยากเรียนทำอาหารเผื่อจะได้ทำให้ทุกคนได้กินบ้าง อัญชันยกมือไหว้นางสำเภาและรีบยิ้มประจบ ขอเป็นศิษย์ทันที จนได้รอยยิ้มจากคุณครูคนใหม่และเสียงหัวเราะจากคุณมีนา ก่อนจะหันมาเอ่ยกับลูกสะใภ้
แม่ว่าจะบอกกับหนูอันแต่ก็ลืมทุกครั้งเลย หลังผ่าตัดแม่กับพ่อคงจะอยู่กรุงเทพสักพัก มันใกล้หมอแล้วก็สะดวกในการเดินทางไปโรงพยาบาล หนูอันอยู่บ้านได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง หนูอันมีป้าสำเภาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว และอีกไม่กี่วันนายสิงห์ก็กลับมาจากอบรมแล้ว อัญชันพูดเจือรอยยิ้มเพื่อให้แม่สามีสบายใจ คุณมีนาหน้าสลดนิดหนึ่งเพราะกังวลเรื่องของลูกชาย
พ่อตัวปัญหา สร้างปัญหาแล้วหนีไปทิ้งให้เมียแบกรับมันไว้คนเดียว มันน่าตีนัก สำเภาพอนายสิงห์กลับมาก็จัดการด้วยนะ แล้วอย่าให้นายสิงห์ของเธอปารังแกหนูอ่านของฉันนะ ถ้าฉันรู้ฉันจะกลับมาจัดการขั้นเด็ดขาด
คุณมีนาเอ่ยบอกพี่เลี้ยงของลูกชายพร้อมกับคาดโทษไปในตัว